สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่องชีวิตง่ายสายลูกทุ่งเนาะ วันนี้ก็หลังจากเลิกเตะบอลผมก็กระพานไก่กันเหมือนเดิมครับผมมาตีผึ้งกันครับ ก็รังที่เห็นไว้ก็สิรอดแล้วพี่น้องกลางป่ามันนะ ก็มาเอาซะก่อนบ่ลงบ่บ่ลอยถึงสิบวันดอก <laughs> ย่านหายนะครับพานไก่ก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วกับนุ่นทำคงทำครบเรียบร้อยครับในรังผึ้งของเราเผื่อท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับ ยังไม่ได้เห็นเนาะ ใกล้ๆเลยครับผม วันนี้อากาศครึ้มครับผึ้งไม่ค่อยออกหากินครับผมครับเริ่มเป็นรังแล้วล่ะหัวน้ำก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย เอาละเดี๋ยวผมลงมือเองเลยครับรังนี้ครับผมรังที่สองที่ผมจะลงมือตีเองนะครับแต่ก็มีพันไก่เป็นผู้ช่วยคือเก่าโอเค จุดขบแป๊บนึงครับ ไปพี่น้องลุยกันเลยพันไก่นำนาไปแล้วนิดนึงครับผม
เป่าคนได้แล้วครับ เอา
อะไรครับ
เฮ้ย
อืมเอาเลยโดนเต็มไปเลย ไหนดูหัวน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยคือไม่ดู โอ้รังสวยด้วยไก่
ไหน
เร็ว
เกือบเต็มเลยดินี่เต็มเลยดิ
อุ้ยเกือบจะ
แต่ว่าน้ำไม่ค่อยมีเนาะ
เกือบจะปล่อยไว้มากกว่านี้อีกนี่ที่แท้พอดีเลยนี่เกือบตีชาไปหัวน้ำปิดตาไก่
นี่ คือเฮ้ย
จะปิดตาหน่อยเดียว
ถือว่าโอเค
ครับ อุ้ยสวยเลยเนาะตีได้พอดีเลยเกือบจะปล่อยไว้นานเกินไปแล้วนี่ อืม อู้สวย สวยเลยครับผม
โอ้
นี่
เอ๊สวยสวย
สวยมาก
นั่นมีดพี่
นี่ครับอ่ะฝาก ครบไปตรงไหนดี
วางไว้ตรงต่ำก็ได้
ฝากกล่องพันไก่เด้อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อู้ถ่ายได้ไม่ดีขออภัยครับผม อู้น้ำโอเคอยู่เด้อพี่น้อง
โอเคเลยไหม
อืมลังก็โอ เอาละ
ไหนมานะครับเดี๋ยวให้พันพ้น
เอาถุงมาได้
เฮ้ย
โอ้เชิงสูงวะเนี่ย เชิงสูง ยังไงเดียว โอ้ยปกไม่ค่อยดีแล้วกัน
ตัดเลยเด็ดเลย โอ้ ผ่านผลแสดงสด
มือก็ไม่ได้ใส่
สองเอ้ย แต่เกสรก่อนพี่
อืมแกครับ
แต่ผมไม่ถึงดินี่
นั่นดิแม่ สูงขนาดนี้นะขากันสุดยืดกันเลยนี่
นั่นแหละไอ้คือสอนเลย
มองไม่ค่อยเห็นสอบ
เออปาดปาดขึ้นไป นั่นละเดปาดลง
เอาละครับเก็บตอนว่างไว้ก่อน มีควรไหมนะพาน
เอาควนผมกันเลยเอา เอาควนผมไป เออ
อืมขอควรอีกหน่อยครับผมโอ้ลองนะ
โอ้ย เอาไปกินกันแล้ว ช่างสั้น
โอ้ยไม่หล่น ควันเมื่อกี้ เอาน้ำก่อนเลยเนี่ย
อ้าว ตัดเลยครับตัดเลย
เอาน้ำก่อนเลยไหม
น้ำเลย
อืมสุดยืดนะเนี่ย
สุดยืดใช่ไหม
ไปยืดได้เลย
เฮ้ ย
อาคารไกลถึงไหมเนี่ย
<laughs> มากับจอนเนาะ
พอแล้วน้ำมันแล้ว
โอ้น้ำสวยๆพี่น้อง
ปล่อยแมวมันก่อน
อือพอได้ยักนั่นแหละเนาะ
ไม่ เดี๋ยวจะปวดอยู่ดอกเออไง
เฮ้ ย พยายามพยายามไว้พยายามไว้
โอเค แม่มันตอมยำอยู่เลย กระตีนนี่เต็มเลยเนาะพันเนาะควันไม่มีเลยเนาะ
<laughs> นู่นเดียวเป่าอ่ะพี่ เป่าควันนู่นอ่ะ
อือ เฮ้ย
เออเวียวก็ได้
เฮ้ยมันก็ตะกร้าเต็มเลย
<laughs>
แล้วมันตอมหัวมันเนาะ
เอาเอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ
จะได้ไป
เฮ้ยเต็มร่างขึ้นเลย
เฮ้ย ลังพี่น้องเอ้ย
ตัดเบรกไปเลยเนาะ
เฮ้ย เอาว่าไม่เป็น
เออเกือบดูพึ่งพิษ
เฮ้ย เริ่มแก่ครับพี่น้องมันข้างบนมันดำๆแล้วครับ
ไม่ยึดใส่ถุงได้หรอ
ปลาสองชิ้นพี่ ปลาสองชิ้นปาด
ตัดเดี๋ยวนะ
เฮ้ยปาดลงมาก่อนนี่นะปาด
นี่นะ
ปาดลงมาแบบ
นี่นะ
ยาวๆเออนั่นแหละ
อือหือ เกะกะน่ะไม่ใช่ได้รบแม่มันนี่เนาะ
นี่ใส่ ใส่กระด้งเลยไหมล่ะ
ยังวะ ตัดทีเดียวเลย
ตัดใส่เหลือก็ได้ใส่ตะกร้าดิ เอา
เออมันกลับมาอย่างไว
อย่าให้ตกนะ
อืม
<laughs>
อืม
เออใส่ได้ไหม
ไม่รู้แล้ว อือ
ไปครับออกกันออกไปออกไป
เออเตรียมตัวออก
เอาครบไปแล้วพี่
ไม่มีคนแล้วโอ้โห มาเต็มเลย
ไปไปไป ไปครับออกกันครับ
แวะมาดูรังก็กอมะข่าพี่น้องเอ้ยหายไปแล้ว <laughs> หนึ่งในเจ็ดรังผมหายไปแล้วหนึ่งครับผม นี่ครับรังที่อยู่ตรงนี้นะพี่น้อง หายไปแล้วครับ แต่ไม่เห็นมีรอยรังเนาะสงสัยก็ผักจริงๆแล้วครับพี่น้องผึ้งรังนี่ นกพันไก่บ่เห็นมีรอยตัดเนาะ บ่มีดอกพี่น้องใส่ก็ผักจริงครับผม แต่ก็มีรอยกัดคอนหน่อยๆเหมือนจะเกาะแหละแต่เหมือนนางพญาเปลี่ยนใจมั้งนะครับไม่ทำรังก็เลยหนีไป หายไปแล้วหนึ่งพี่น้องไปหารังอื่นกันต่อครับผม ครับพี่น้อง มีสายข่าวรายงานว่ามีผึ้งอยู่ก็มาเค็งหน่อยเตี้ยๆว่ะ มาดูโอ้พี่น้องเอ้ยรอยเขาเอาไปเร็วนี่ เสียดายครับมาไม่ทันครับผมครับ โอ้ยคุณบี้ครับผมครับ อุตส่าห์แจ้งข่าวเราครับ มาดูกันเลยนี่ แห้วครับผมเหลือแต่คอนครับ ไปหารังอื่นกันต่อครับพี่น้อง เสียดายเสียดายอุ้ย โถโถพี่น้อง ดูยูทูบเบอร์จาก ช่องไก่คนหากินครับผม ตีผึ่งเซตตัดคลิปลงเลยครับพี่น้องกลางดงเลยนี่ไม่รอไปถึงบ้านก่อนนี้
ขืนมันไม่ดีจ้าบ้าน
นี่นี่ดูวิธีทำงานของพรานไก่ครับผม ตัดกันกลางป่ากลางโลกนี่เนี่ยแน่นอนแท้
ขืนมันดีจังเลย
<laughs> ช่องไก่คนหากินนะครับ
ฮ่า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 
ยังโหดพี่น้องถ่ายปั๊บตัดปั๊บลงตรงวันที่ผึ่งเลยน่ะแน่นอนแท้ ฝากติดตามด้วยครับยูทูบเบอร์นามใหม่ครับผม <laughs>
ฮ่าฮ่า
เท่ตัวนี้
อัพเลย
อัพเลยมาหรอเว้ยปฏิตัวปฏิตัว ส่วนของผมรอถึงบ้านครับผมผมต้องใช้คอมพิวเตอร์ตัดครับเพราะว่ากล้อง GoPro ครับ พรานไก่ก็ใช้กล้องโทรศัพท์กับผมตัดในมือถือได้เลยนะครับ ไปกันต่อครับพี่น้องวันนี้ก็หาผึ้งกัน ไปเรื่อยๆครับผมครับ แวะมาดูรังที่พรานเสือตอนไว้ครับ หายเรียบร้อยครับผม จากมันใหญ่หรือมันยังไงครับผม แต่ก่อนหน้านี้ผมเคยมาดูมันยังอยู่นะแต่นี่มาอีกรอบหายไปแล้วครับ อื <laughs> วันนี้ยังไงเนาะผึ้งหายไปเรื่อยๆครับผมทีละรังสองรัง เอาไปรุ่นรังถัดไปครับอยู่ไม่อยู่ <laughs>
หมดเรียบร้อยแล้วนะ
เออหายหมดซะอีก <laughs> ครับพี่น้องผมมาดูผึ้งหมายเลขสี่ของผมยังอยู่ครับผมโอ้ยดีใจที่ยังอยู่ โอ้ย ดีใจที่ไม่ทิ้งกันไปครับผมนี่เป็นรูปรังแล้วครับ พันไก่เลยว่าจะจัดการเลยครับผมรังนี้ผมให้พันไก่ครับ รังน้อยๆ
เฮ้ย หน่อยเชิงยากฮะ
<laughs> ไปปีนนิดนึงไปช่วงสัน <laughs> อ้าวทำกบก่อนแป๊บ หมายเลขสี่ยังอยู่ครับผมโอ้โหนึกว่าจะหายซะละ ครับพันไก่จะลุยแล้วครับผม
เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อผึ้งล้างผึ้งครับ นี่ สวยไหมครับ กำลังพอดีเลย
อืมรังเล็กเท่ามิมนี่ครับผม อ่าได้เยี่ยมมากๆ
โอ้
โอเคอยู่ครับนี่ผม
โอ้ดูผึ่งคิดเลย
น้ำโอ้น้ำพอมีเลยพัน
มีรู้จะ นิดหน่อย
เอาละครับออกกันออกกัน ไม่ตามเนาะไม่มีตามเนาะพัน นี่หมายเลขสี่ของผมครับผมรังสวยๆอีกแล้ว เยี่ยมครับผมเอาใส่ตะกร้าเลย
ไหนบอกยังไม่เต็ม
เฮ้ยดูผึ่งพีช <laughs> ไหนแล้ว
ครับอีกเป็น
อีกชั้นหนึ่งเนี่ย
ฉัน
แบบนะ ยังบางก็ได้ ครับเต็มตะกร้าแทละวันนี้ อ่ะเอาเลย ฮึบโอ้ยสวยๆหัวน้ำก็ได้นิดนึงนะครับเท่าผึ้งมิมลังนึงนี่แหละ
รู้มากกว่าเพิ่งนี่เนาะ
<laughs> แต่ลังนี่แหละครับเอาไว้ไปทอดครับผม ไปต่อครับพี่น้องไปลุ้นกันว่าหมายเลขอ่าเดี๋ยวผมจำหมายเลขไม่ได้แป๊บนึง <laughs> ว่ายังอยู่ไหมนะ หนึ่งสองสามหมายเลขสามผมยังอยู่ไหมนะครับผมโอเคไปลุ้นกันครับไปอีกนิดนึงนะครับถึง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหมายเลขสามของผม เห็นแต่ลังกระดาษขาวเพาะอยู่นะครับผมมันกับเปกครับเหมือนผึ้งใหญ่นี้เองอะ ไม่เห็นมีร่องรอยใครขึ้นตีครับผม เรียกว่าเขาขึ้นดาดควันมันนี่ แล้วพอเห็นไม่เป็นเขาก็ไม่เอาเลยที่นี่ทิ้งไว้ผึ้งก็เลยหนีเลยเนี่ย
ไม่มีรอยนะมีรอยคนขึ้นแล้ว
อืม
แต่คือมันต้องปลาเล็กๆนะ
เนาะแต่ก็ สรุปคือผึ้งล่างนี้ไปแล้วครับผมรังขาวเพราะ ในกล่องอาจจะเห็นไม่ชัดครับ แต่เป็นรังกระดาษครับผมแล้วก็ทิ้งหนีไปเลย โอ้ ไม่ได้แล้วครับพี่น้องรังนี่ โอเคครับไปต่อครับผม พามาดูหมายเลขหนึ่งของเราครับพี่น้องเป็นกระด้งนะครับผม โอ้ยังอยู่ครับไม่มีใครกล้าเอาจริงๆครับนี่ต้นข้างหน้านี่แหละ โอ้เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับมองไกลๆนี่รังเป็นกระด้งแล้ว มาถึงแล้วพี่น้องรังอย่างสวยเลยเป็นกระด้งกลมดิกเลยอ่ะ โอ้ย หัวน้ำก็ใหญ่ครับ พานไก่เอาอีกแล้วนอนรับไหมนี่ฮะ คันมือคันไม้ใหญ่ละมั้ง
หัวหน้า หัวแต่หัวหน้า
เนาะหัวน้ำมือ โป่งโป่งเลยเนาะ พี่น้องเอ้ยเห็นด้วยตานี่เดี๋ยวเอากล้อง มือถือถ่ายรูปไปดูครับผม หลังเป็นกระด้งวงกลมอย่างนี้เลยครับผม หัวน้ำอยู่ด้านนี้ครับ โอ้สุดยอดที่ได้อยู่สูงครับ ไปไปต่อครับวันนี้ยังไม่ตีด้วยครับผม แต่วันนามีแน่ครับผมครับ พานไก่สะอ้อนเยอะเลยหัวน้ำมันใหญ่ได้พี่น้องไม่ใช่อะไรดอก ผึ้งรังนี่หัวน้ำใหญ่จริง ไป กลับบ้านก่อนครับผม ดูใหญ่เลยพันไก่สะอ้อนใหญ่เลย โคนต้นเอาไหมล่ะ <laughs> เออ
คนใดคนแล้ว
เออ เฮ้ยเสียดายได้เนาะ มาดูไม้เลขหกครับพี่น้องยังอยู่ยังอยู่แล้วก็เป็นแล้วด้วยครับผม นี่เลยครับ แต่วันนี้คือกิตีไม่ทันครับพี่น้องก็ต้องใช้บันไดครับ พันไก่ประเมินเราขึ้นไม่ได้ครับผมเป็นต้นเกษตรน้อยๆเดี๋ยวเอาบันไดมาตีวันหลังดีกว่าครับผม จงไว้ก่อนครับ พรุ่งนี้ว่างก็มาลุยกันเลยครับผม โอ้ยน้ำก็ไหลพี่น้องเกาะหัว เออ เอาละครับปล่อยไปก่อนครับผมรังนี้พรุ่งนี้คอยมาจัดการครับ ครับพี่น้องก็มาถึงบ้านกันแล้วล่ะครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วครับผมครับ ก็สรุปเจ็ดลังก็ได้แค่สองครับผมครับแต่ก็ยัง เหลืออีกสองนะครับผมครับไว้ไปตีพรุ่งนี้ครับลังหนึ่งส่วนอีกลังหนึ่งยังไม่เป็นครับผมครับก็ต้องทิ้งไว้ก่อน ครับวันนี้นี่ไงผลงานครับผมครับ ก็พอได้อยู่ครับผม ลังมีแต่สวยๆครับวันนี้ ให้พันไก่ช่วยครับผม นี่โอ้โหมีแต่ขาวๆสวยๆเลยนะวันนี้เนาะ ถือว่าแจ่มถือว่าแจ่ม นี่ กำลังพอดีเลยครับผมครับ ผมถือว่าไปตีก่อนกำหนดนะตอนแรกว่าจะปล่อยไว้สักสิบวันครับ ปล่อยไว้แค่ห้าไปตีเลยครับผมก็ถือว่าโอ้โหผึ้งกำลังเป็นพอดีเลย ไปวันที่ สิบวันนี่น่าจะแก่เลยครับผมครับ กะผึ้งผิดไปนิดนึงครับผม โชคดีที่ <laughs> พานไก่เขาใจร้อนเนาะ เขาใจร้อนบอกโอ้พี่ทนไม่ไหวแล้วไปเถอะไปเถอะว่ะก็เลยไปเลยกันเลยนี่แหละครับโอ้ไปพอดีเลยทีนี้
มีแต่รังพอดีเลย
เออผมก็ ตอนแรกผมว่าจะไปตอนกันเลยตามความคิดนะก็คือว่าเอ้าทำไมยังไม่เป็นกับตอนนะแต่ว่าน้ำอะไรเงี้ยที่ไหนได้พอไปถึงรังรังก็พอดีน้ำก็พอดีเลยครับผมครับ
อืม
แล้วนี่แหละผลงานพี่น้องเอ้ยก็ได้สองรังก็หัวน้ำสักประมาณขวดหนึ่งเลยครับน้ำไม่ค่อยดีครับผมถึงสองรังนี้แต่รังนะสวยๆเลยครับผมครับเอาไว้มาทอดกินกับข้าวกันใช่ไหม
<laughs> พูดมันดูดีนะดูดีดูดีเลยอ่ะ
<laughs> โอเค โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างๆก็จะไปตีรังกันแหละรังหมายเลขหกครับผมครับผมตั้งชื่อรังหมายเลขหก <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยครับสองช่องเลยนะ